ศูนย์คุณธรรม ร่วมกับ โรงเรียนสรรพยาวิทยา เสนอ เอกลักษณ์ ห้า ข้อของนักเรียนโรงเรียนสรรพยาวิทยา ข้อที่ สาม วางรองเท้าเป็นระเบียบไม่เหยียบส้น วางรองเท้าเป็นระเบียบไม่เหยียบส้น ของนักเรียนโรงเรียนสรรพยาทุกคนจะต้องสวมใส่รองเท้าถูกระเบียบของโรงเรียน และการสวมใส่รองเท้าจะต้องไม่เหยียบส้น เมื่อเปลี่ยนอาคารเรียนใหม่ หรืออยู่ในอาคารเดียวกัน ก็จะต้องถือรองเท้าไปวางหน้าห้องที่เรียนอยู่ เพื่อความสะอาดของอาคารเรียน ส่วนในการเปลี่ยนห้องเรียนระหว่างอาคารก็จะต้องสวมรองเท้าและไม่เหยียบส้น การไม่เหยียบส้นรองเท้าและการวางรองเท้าเป็นระเบียบ เป็นระเบียบวินัยของนักเรียนโรงเรียนสรรพยาวิทยา และปฏิบัติเป็นนิสัยของนักเรียนโรงเรียนสรรพยาวิทยาทุกคน